ข่าวดีนะคะของนักแสดงชื่อดังจากฝั่งเกาหลีใต้อย่างสาวพัคชินฮเยค่ะที่ถือฤกษ์ดีวันนี้เลยค่ะควงว่าที่สามีนะคะอย่างพระเอกหนุ่มชเวแทจุนเข้าสู่ประตูวิวาห์เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังปลายปีที่แล้วนะคะต้นสังกัดของคู่รักนักแสดงเกาหลีใต้อย่างนางเอกชื่อดังพัคชินฮเยแล้วก็พระเอกหนุ่มชเวแทจุนที่ได้เผยข่าวดีว่ามี plan สละโสดในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานถึง สี่ ปีนะคะพร้อมแจ้งข่าวดีด้วยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสอง มกราคมพัคชินฮเยแล้วก็ชเวแทจุนค่ะก็ได้จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบหวานชื่นมากๆโดยพิธีเนี่ยก็จัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวนะคะที่โบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงโซลมีทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆในวงการบันเทิงของทั้งคู่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะทั้งอีฮงกีจากวง เอฟ ที Island ที่เคยแสดงซีรีส์ด้วยกันในเรื่อง You Are Beautiful นะคะกับพัคชินฮเยนั่นเองก็ได้มาร่วมร้องเพลงในงานด้วยรวมไปถึง ดี โอ สมาชิกวง เอ็กซ์ โอ แล้วก็ Crush ก็ได้มาร้องเพลงในงานเพื่อแสดงความยินดีเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นยังมีคนในวงการบันเทิงนะคะทั้งอีมินโฮ ไอยู อีทึก แล้วก็ชเวซีวอนจากซูเปอร์จูเนียร์รวมไปถึงนัมจีฮยอนและก็อีกเพียบเลยค่ะไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ